ไป
ว่าอันละ
นอนลงบักซับยายจะเว้านิทานให้ฟัง เดี๋ยวเลี้ยงเอาเลี้ยงใด
เลี้ยงภาษาหอมยามนิทานจบ
นิทานนิทานปะเฒ่าหำยานนิทานจบจอย ยายผู้หนึ่งอย่าแวะหัวยายผู้หนึ่งมีหลานสามคน หลานสองคนหนึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นแม่ยิ่งเป็นทุ เป็นหลานทวด สองคนหนึ่งเว้ายากยากกวนตะกันเล่นตะบักลีเบิดมือ ยายก็กวนบักม่วงเบิดมือ เมียกับเมียหันใจกับอะไร ยากตำหลานหนึ่งก็เล่นไล่กันหนึ่งก็ให้ โอ้ยอุกอังสังกะหยาน้ำหลาน มื้ออื่นบ่หลับเด้อบ่หลับเด้อมื้ออื่นบ่หลับเด้อ เพราะว่าเพิ่นสิได้ไปศาลาหาหลวงปู่ไป
นี่เดนิทานน่ะ
อันนี้น้อยตกกุดนี่น้อยตกกุด
เอาช็อตอันนี้ขี่ไก่นั่นเดี๋ยวบ่
อันนี้น้อยตกกุดก่อน
โอเค
น้อยตกกุดของหลวงตามหาบัว ไปยังล่ะเรื่องยังล่ะ โอ้ยเนี่ยน้อยตกกุดหลวงพ่อเจ็บไปแล้วเนี่ยน้อยน่ะ เราไปยังแล้วจังเลยไปตกกุดเนี่ยน้อยตกกุด หลวงตามหาบัว หลวงพ่อขี่ไก่โป้ หลวงพ่อขี่ไก่โป้เลยบอกแน่น้อยน้อยน้อยให้กูเว้าจบเลยบักซับบ่อยากหัวก็อย่าพึ่งหัวมันตกบทซะเกิน หัวไปเรื่อยๆจะว่าหัวเลี้ยงไหน หลวงพ่อบอกแน่น้อยว่าน้อยน้อย เฝ้ากุดเด้อหลวงพ่อหลวง พ่อสิเข้าไปในบ้าน ไล่ไก่ดีมันขี่ใส่เฮียนเด้อ อย่ามันขี่ใส่ศาลาเด้อบอกแน่หน่อย อย่ามันขี่ใส่กุด แน่หน่อยหลวงพ่อไปให้หลังแล้วก็ เอาไล่บักง่ามาขัวแล้วขัวแล้วก็เกี่ยวน้ำอ้อยหยอดใส่กันแล้ว เอาไปยอดไปกองนั่นกองนี่ยอดไปหลายๆกอง หลวงพ่อกลับมาหลวงพ่อเลยจมให้ เลี้ยกิน บอกแน่หน่อยเลี้ยกิน บอกไรบ่ไรเลี้ยกินแน่หน่อยก็ไปเลี้ยกินขี้ไก่ แซ่บแซ่บ จะมาแซ่บหลายแท้หลวงพ่อเลยว่าแซ่บอีหลีติน้อยแซ่บแล้วหลวงพ่อ เอามาหลวงพ่อ เรียกบังจะกล่องกันหนึ่ง หลวงพ่อเลยไปกินมันโอ้แซ่บอีหลีติน้อยบ่รุ่นมันขึ้นมาจะสุไลเด้อบอกแน่หน่อย แน่หน่อยก็ขึ้นมาบ่รุ่นแน่หน่อยบ่ไรแล้ว หลวงพ่อมาหลวงพ่อว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้หลวงพ่อกินก่อนหลวงพ่อซิมก่อนหลวงพ่อเลยได้กินขี้ไก่ เลยไหล เลยไหลขาเน้นน้อย เลยไหลขาเน้นน้อย นี่อย่าฟังรู้เรื่องบ่ แล้วหลวงเณรน้อยหัวดีนะเณรน้อยเสียงเมียงนะ เณรน้อย บอกตัวหลวงพ่อนะ บัดนี้บ่ไล่แล้วบัดของแท้หลวงพ่อมาฮอดแล้วเรียกก่อนเณรน้อย ไล่ขาเณรน้อยอ้อมกุฏ
ตา
จบจ่อย
เจ้าหอมยาน
นิทานนิทานพ่อเฒ่าหำยานนิทานจบจ่อย
ผู้เฒ่าหอมยาน
นี่
ผู้เฒ่าหอมยาน
นี่
เอาบัดนี้เอาเปิด